ที่เนี่ยแหละครับ
และทรัพยากรให้
คือเห็นคนนั่งไม่มีขา คิดไว้เลย
แสนสอง
เดือนเดือนหนึ่งแสนสองคนจะดูก็ดูได้อ๋อคนก็ดูได้แต่ฉายให้ศาลดูตามจริงแล้วคือฉายให้ศาลดูฮะเดี๋ยวอะไรนะคุณลุงเดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวค่อยบอกมาบอกกัน
โอ้โหเปิดคลิปแล้ว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบักดรีมมี่อีกหนึ่งวันนะครับผม และในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปดู
ไอ้ดีมเขาได้ยิน
หนังกลางแปลงที่เป็น feel ว่าผีจ้างหนังมาเปิดให้ทุยคนมาเปิดหนังให้ผีดูมันจะน่ากลัวขนาดไหนอะทุกคน แล้วเราห้าคนน่ะ จะเข้าไปนั่งดู
เราอะไรนะ
เราห้าคน
เดี๋ยวกูดู Netflix อยู่บ้าน
จะไปนั่งดูสักประมาณ
ให้
สิบถึงยี่สิบนาที
โอ้โห
เพื่อไปพิสูจน์ว่ามันจะขนลุกและน่ากลัวจริงอย่างที่เขาล่ำลือหรือไม่
แหม
โอเคป่ะ
ฮะ
เราต้องเป็นคนไปพิสูจน์ให้คนทั้งประเทศได้เห็นว่าหนังกลางแปลงอันเนี้ยฉายมานานแล้วแล้วมีอยู่จริง ไม่ใช่ว่าเราจัดฉากขึ้นมา
มีอยู่จริง
คือคุณรู้ประวัติไหมคร่าว
คนเขาชอบถูกหวยกัน
ๆแล้วยังไงต่อ
เขาก็แต่ก็ต้องถูกหวยระดับเป็นหมื่นครึ่งครึ่งแสนอ่ะ
อ่ะแล้วเป็นไง
ถึงจะจ้างหนังจอใหญ่ ๆ มาได้อ่ะ
อ๋อคือเขาเขาจ้างหนังมาเพื่อให้
จ้างมาเพราะว่า
ให้ผีดูโดยเฉพาะเลย
ใช่มามามาบนขอโชคลาภตรงนั้น อาจจะไม่ใช่หวยก็ได้ อาจจะหลายเรื่อง
อื่นๆนะเรื่องการเรื่องงาน
สอบเรื่องการเรื่องงาน
แต่คือเขามีจริงๆที่จ้างจ้างผีเอ้ยจ้างหนังมาให้ผีดู
จ้างหนังมาคือคนคือคนมาดูก็ได้พวกชาวบ้านเขาก็จะมาดูปกติแต่เขาเปิดยันแบบตีสามเงี้ย
อ๋อ
ชาวบ้านก็ไม่ได้อยู่ถึงดึกขนาดนั้น
อ๋อแล้วถ้าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยหนึ่งอาทิตย์เขาเปิดเขาเปิดกี่วันครับ
ไม่ออกไม่ไปนะสามเดือนสามเดือนสองครั้งอะ
สามเดือนสองครั้ง
เดือนครึ่งครั้งหนึ่ง
แล้วถ้าแบบว่าเป็นล็อตใหญ่ถูกโชคใหญ่เงี้ยเขาเปิดเท่าไหร่
เจ็ดวันเจ็ดคืนเอาไฟมาลง
แล้วคุณคิดว่าคืนนี้เราจะได้ไป
เคยมีเครื่องเล่นน่ะมึงเอาเครื่องเล่นมาลงว่ามันถูกเท่าไหร่อะ
เครื่องเล่นอะไรวะนะ
เครื่องเล่นนะชิงช้า
จริงเหรอ
เออชิงช้ามาลงว่ามัน
ให้เล่นกันทั้งคณะเลยเหรอ
ใครจะมาเล่นไปเหี้ย
อ่ะงั้นเอาเป็นว่าวันเนี้ยเราไปดูสักประมาณสิบนาทีพอ
เราขับผ่านอย่างเดียวได้ไหม กูไม่ขี้เกียจเข้าไปนั่งอ่ะ
นอกจากจะไปดูเดี๋ยวเพื่อนผมไปขายป๊อปคอร์นได้ด้วย
ตรงข้ามมีร้านไส้กรอกขาย เดี๋ยวเราจอดซื้อร้านไส้กรอกตรงข้าม แล้วเราก็เก็บบรรยากาศเอาเดี๋ยว
เอางี้
เจ้าถิ่นน่ะเขาจะไปขายป๊อปคอร์นให้ผี
แวะไปซื้อข้าวโพดคั่วก่อน
เออเดี๋ยวเราแวะแวะไปซื้อไส้กรอกทอดตรงข้ามดีกว่า
แต่จิตใจเจตนาเราเราต้องไปดีนะ เราห้ามไปปากแจ๋วนะ ปากดีไม่เอานะ โอเคปะ
ไปแซ่บ
ห้ามลบหลู่นะห้ามไปซ้ำแลมนะ เพราะว่ามีจริง ๆ นะ
มีจริงมีจริง
โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปแค่ขับผ่านก็พอ
เมื่อกี้เราก็ขับผ่านแล้วนี่เมื่อกี้ตั้งแล้ว
ขับผ่านแต่แค่ตอนเช้าไง
เออแต่เขาตั้งแล้วเขา
ตั้งแล้วใช่ไหมแสดงว่ามีใช่ไหม
มีแปลว่าคืนนี้มี
โอเค แสดงว่าคืนนี้มีจริง ๆ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราขับรถไปผ่านที่เขาฉายหนัง
สรุปบ้านกูนี่แหละถูกเฮียเชียร์ไม่นั่งดูอยู่คนเดียวนะ
แล้วป้าไม่บอกมึงเลยสักคำนัดจะไปดูผีจ้างหนังไหมคืนนี้
ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
ถ้าเราไปดูก็แปลว่าเราเป็นผี
อ้าว
เฮียจบคลิปครับ
ใช่ไหม เขาเปิดเขาเขาเอาหนังมาเปิดให้ใครดู
ให้ผี
เออแล้วเราไปดูเพราะ
เพราะเราเป็นผี
อ่า
ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนไปดูผีดูหนัง
อ่าเราดูผีอีกทีหนึ่ง
เราเป็นแบบพนักงานใช่ไหม
ใช่เป็นพนักงานเราไม่ใช่เป็นผีคอยดูแลเราเป็นพนักงานคอยดูแล
คอยดูแล พนักงานต้อนรับ
พนักงานมาจากอะไรเมเม
ใช่
แล้วใคร
เดี๋ยวเราติดสติกเกอร์
เมจ้อย
แบ่งหน้าที่ใครใครรับตั๋ว
แบ่งหน้าที่เลย
เราติดสติกเกอร์เหมือนรถ
อ้าวคุณน่ะคือแผนกต้อนรับคุณต้องเจอทุกคนที่มาแล้วพาเขาไปนั่งที่
ใครขายตั๋วใครขายตั๋ว
โอ้โห
โอเคปะ
ทุกคนเลยเหรอ
ตั๋วนะ
เป็นเจ้านายตั๋วและผมอ่ะเป็น
กูจะดูกูให้เข้าฟรีได้ไหมกูเขียนเดินเข้าไปเลย
ไม่ได้และผมอ่ะเป็นหน้าที่ใหญ่สุดคือผมคอยคุมพวกแสงพวกสีอยู่
โอ้โห
โปรเจคเตอร์
บนรถ
เอาตัวรอดเลยนะ
ไม่ไม่อยู่หลังโปรเจคเตอร์ผมอยู่บนรถคอยจับพวงมาลัยเผื่อมีอะไร
เอาตัวรอดเลยนะ
คอย save โอเคนะส่วนคุณจะทำอะไร
เดี๋ยวเป็นพยาบาล
โอเค
ตัวรอดเลยเหรอไอ้เหี้ย
ตัวไหนมาแบบโดนเฉาะนะมึง แล้วคุณจะทำอะไรเขาส่งพิซซ่า และอันนี้เป็นเมียคนส่งพิซซ่าอันนี้ขับขับรถมากับเมียคนเอ้ยมามากับคนส่งพิซซ่าเป็นเมียนั่งรถมาด้วย โอเคนะ หน้าที่กันก็ตามนี้
ตัดหญ้าก่อนเลยอย่างแรกไอ้เหี้ย
คนคนนี้ขายตั๋ว คนนี้พยาบาลคนนี้เป็นคนส่งอาหารส่วนผมเป็นคนคุมพวงมาลัยอีกทีหนึ่ง
นู่นมึงเดินตรงเข้าไปเลยวัวรอ
เป็นหน้าที่ที่ปลอดภัยที่สุดและ safe ที่สุด
รอมึงอยู่
แต่พยาบาลต้องรออยู่บนรถนะ เพราะมันเป็นรถแบบ
ใช่
emergency เคลื่อนที่ต้อง
เออ
standby ตลอด
และ
แต่ว่าคนส่งอาหารก็ต้องอยู่บนรถนะ
เวลา
ไอ้สัตว์มีแต่คนอยู่บนรถ
ขับรถมาส่งอาหารน่ะ
โอเค ไม่คุณก็อยู่บนรถได้เดี๋ยวเขาให้มาเช็คอินตรงตรงกระจกโอเคป่ะแล้วมีอะไรอ่ะมันจะได้ไวเหตุการณ์จะได้ทันไปไวแต่มันจะเข้าพล็อตหนังคืออะไรรู้ป่ะสตาร์ทรถไม่ติดเอาละครับท่านผู้ชม
ว่า โอ้โห
และก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับที่เราจะไปดูหนังกลางแปลงฉายรอบพิเศษให้กับ
โอ้โห
ผีนะครับ
โอ้ย
เฮ้ยพูดดีๆ วิญญาณ
โอ้โหไม่ดีสักอันเลยเหี้ย
วิญญาณ เป็น
ที่สิงสถิตอยู่นะ
ใช่อยู่นะ
โอ้โห
ที่แห่งนี้
ที่แห่งนี้เราจะไปพร้อมกันกับพนักงานส่งพิซซ่าคุณพยาบาลและคุณคนขายบัตรและผมคนคุมพวงมาลัยแต่ไม่ได้จับพวงมาลัยแล้ว
เหี้ย
เอาเป็นว่า
ขายพวงมาลัยเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
ขายพวงมาลัยได้ไงคุณไปขายพวงมาลัยเลยคุณขายคนแรกเลย
ผมเพิ่งสึกมาวันสองวันนี้เลย
แล้วเป็นไง
ผมพร้อมแล้ว
แสดงว่าบุญเยอะ
แต่ถ้าเข้าไปแม่งเปิดแสบสนิทแล้วเดี๋ยวนั่งดู
อย่างนี้ยาว
ดีเนาะ ไอ้คนที่อยากมาไม่เจอ กูเลยไม่อยากมา เต็มเต็มเลย
นี่คือทางที่ไปดูหนังกลางแปลงนะครับทุกคนคือมืดมากอ่ะแทบมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เอา
แต่ว่า
สัญญากันก่อน
เอา
ถ้าไปมาแล้วกลับบ้านห้ามหลอน
โอเค
ห้ามหลอนนะ ห้ามใครเพ้อ
ได้
ขับรถได้ปะนะ
เจ้อนะ
จัดไป
ห้ามจิตตุงแป่งนะ
ห้ามตุ้งแป่งนะไม่หลอนนะ
ไม่เอานะ
ไม่เอาหลอนไม่เอาหลอน
มันไม่มีอะไรชาวบ้านเผลอๆก็ยังมีชาวบ้านดูอยู
ใช่ชาวบ้านเขาก็มาดูไม่ใช่ว่ามีแต่แบบว่าเขามาจ้างให้คน
่ เอ อ
ให้ใครดูให้แบบเขาก็มีคนมาดูไม่ใช่ไม่รู้จะพูดว่าอะไรไม่อยากเอ่ยนาม
ใช่เขามีคนฉายอยู่ เออ
ใจก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่เหมือนกัน
คือตรงนั้นก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละเขาชอบดูหนังเขาก็เอาห่นังมามาบนกับโชคลาภเออมาแลกกันเลย
ใช กระบวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งนะ ในวัฒนธรรมไทย
ยังไม่ทันไปเลยเหี้ยปลอบใจตัวเองกันหมดเลย
เตะบอลดีกว่าเฮียแม่ไฟหลาเลย
นะเตะบอลตรงนั้นเลยเหรอ
นี่เตะตรงนี้ดิไม่ใช่ตรงนั้น
นึกว่าห้าวอยู่ไปเตะตรงนั้น มีลูกบอลยัง
เหี้ยหัวใครไม่รู้กิ้ง
เฮ้ยทุกคนเราถึงแล้ว
คนหลุดได้
เฮ้ยถึงแล้วทุกคน
อยู่บนรถนะพวกมึงไอ้โรดลงมาไหม
พยายามดูอยู่เหมือน
ไป เราถึงแล้วเราถึงแล้ว ถึงที่ฉายหนังจริงเหรอ เราถึงที่ฉายหนังกลางแปลงแล้ว ตอนนี้เขาฉายเรื่อง เรื่องอะไรอยู่ Resident Evil นะ นี่เขาฉายเป็นอย่างนี้เลย
ไฟมันดับแล้ว
feel หนังกลางแปลงเลย เนี่ยทุกคน feel ก็ประมาณนี้มีคนนั่งดูอยู่ข้างหน้าเราสามคนแต่พี่คนฉายหนังอยู่
ข้างเลย
ฮะ
สารอยู่ข้างหลัง
จริงเหรอ
เธอถามว่าทำไมฉันทรยศอัมเบรล่าและฉันสัญญาจะให้คำตอบเธอ หลังจากที่ไวรัสถูกปลดปล่อยและถูกอัปโหลดเข้าสู่ฐานข้อมูลของ
วันนี้เป็นเรื่อง
มันคือบันทึกการประชุมผู้บริหารระดับสูงของอัมเบรล่าเป็นช่วงเวลาสิบเจ็ดเดือนก่อนที่จะมี
ถือว่าเราได้มา เปิดประสบการณ์อะไรใหม่
ภาวะโลกร้อน
ๆพี่ครับ สวัสดีครับ
ที่โลกภายในแปดสิบปีเกิด
เพื่อนผมอะ
พื้นที่อยู่อาศัย
ขออนุญาตถ่าย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บนโลก
เพื่อนผมเขาบอกว่า
ประชากรที่เพิ่ม
เป็นที่ฉายหนังกลางแปลงให้แบบว่า
ให้หมดไปภายในห้าสิบปีนำไปสู่ความอดอยากและสงคราม
คือเขาทำมา
นี่ไม่ใช่การคาดเดา
นานยัง
นี่ข้อเท็จจริงไม่ทางใดก็
จริงเหรอ
ทางหนึ่ง
นานแล้วเหรอ
โลกของเราจะมาถึงจุดจบ
แล้วเราเราก็ฉายอย่างนี้
คำถาม
ฉายกี่โมงครับ
เราจะจบไปกับมันไหม
ทุ่มหนึ่ง
คุณต้องการจะ
แล้วตอนนี้ออกฉายตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงกี่โมง
เสนออะไร
ผมเสนอให้เราจบโลกซะ
ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย เขา
ตามเงื่อนไขของเรา
เขามาหาหนังใช่ไหม
วันโลกแตกตามที่เรากำหนด แผนการล้างจำนวนประชากรในโลกคงเหลือไว้เพียงสิ่ง
ที่เนี่ยเหรอ
ปลูกสร้างและทรัพยากร
อ๋อคือเขามาแก้บนเหรอ
ไม่ใช่ในเรือเหมือนในพระคัมภีร์แต่ปลอด
ตำรวจเห็นตรงที่เก้าอี้นั่งอยู่
และเมื่อ
แต่เป็นคนไม่มีขา
เราจะกลับขึ้นมาในโลกที่สะ อาด
อ๋อก็คือมานั่งดู
โลกที่เราจะสร้างภาพลักษณ์ใหม่
เมียตำรวจ
ขึ้นมาอีกครั้ง
เห็น
แล้ว
แล้วคุณลุงมาฉาย
จะทำด้วยวิธีไหน
แบบเดือนหนึ่งเขา
วิธีการ
ฉายบ่อยไหม
หลุดพ้นนี้อยู่ในมือเราเรียบร้อย
มัน ไม่แน่นอน
ผมขอมอบให้
บางทีก็บ่อยบางทีเดือนทั้งเดือนก็มี
คุณ
อยู่ที่แบบว่าใครมาแก้บน
คือทีไวรัส
แล้วคุณลุงก็รับทำอย่างนี้ตลอด
อ่า
แล้วคุณลุงเคยแบบเห็นบ้างไหม
ก็
เมื่อคลิปนี้
ไม่เคยเห็นแต่
ถูกอัปโหลดเข้าสู่ฐานข้อมูลฉัน
ได้ยินเสียง คนร้องมันมี
มันสร้างความขัดแย้งขึ้นภายในโปรแกรมของฉัน ฉันถูก
ทั้งเดือนทั้งเหมา
ลุงคิดเป็นคืน
คิดเป็นคืน
มึงคิดเป็นคืนก่อน
สมมติทั้งเดือน
เอาน้ำให้ดรไอแซคดื่ม
คนคิด
ย้อนรถกลับไปแลนด์
สามพันห้าสี่พันนะ
อยู่ที่นี่ อะไรนะ มันมาที่
เพื่อนผมคิดแล้วนะ
ผมอยู่กรุงเทพ
ตอนนี้เพื่อนผมคิดแล้วนะ
อยากกลับมาฉายหนัง
ผมจะไปยืนหัวแถว
เอา คิดไว้เลย
แสนสอง
เดือนเดือนหนึ่งแสนสอง
ทุกวันที่หนึ่งไอเนี่ยวังด้วนเนี่ยต้องมานั่งเฝ้าไอ้อีกหกล้านมาหาลุงนี่แหละ
มาลุงเลย
ที่ที่
ทุกคนแล้วเขาจะมี เก้าอี้ที่มีร่มอะ วางไว้อยู่คุณลุงบอกว่า มีเฮียตำรวจคนหนึ่งเคยมาและเห็นคนนั่งอยู่ตรงนั้นแต่ไม่มีขา ศาลอยู่ตรงนี้เหรอลุง
นั่นน่ะ
นั่นแหละเขาฉายให้
ช่องระบายอากาศใน สายสารดู
ฉายให้ศาลดูตามจริงแล้วคือฉายให้ศาลดู
ใช่
แต่คนก็สามารถมาดูได้เหมือนกัน
ได้ทั้งหมด
แล้วผมสามารถขอพรอะไรได้ไหม
ได้ต้องไปที่ศาลเลย
ต้องไปที่ศาลเลย
อ่า
คุณลุงพาไปได้ไหม
ต้องไปเองดิ
โอ้ผมไม่กล้าไปอ่ะคุณลุง
ไม่มีอะไร
คุณลุงพาไปไหนได้ไหม
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเขาไม่เขาไม่ทำไมหรอก
เขาไม่ทำไม
อ่า
คุณลุงบอกให้เดินไปขอพรที่ศาลข้าก็ไปไหว้
ก็โลดจะไปแล้วเนี่ย
ไป แล้วอุ้ย ตกใจ ไปไหว้ที่ศาลดู
ไปได้ไปหลายคน
ได้ครับ
เดี๋ยวก็เจอแล้วก็
ฮะเดี๋ยวอะไรนะ
ป่าป่าป่า
เดี๋ยวอะไรนะคุณลุง เดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวค่อยบอกมาบอกกันเลย
โอเคครับได้ ไปเดี๋ยวเราจะไป เราจะไปไหว้ศาลกันปะ ต้นมาผมจะขออนุญาตถ่ายไปทางศาลนะครับ ผมไม่ได้มาไม่ดีนะครับผมขอมาขอพรครับ เอา รถไฟ รถไฟไม่รอเลยผมไปขอพรมาแล้วผมไม่เจออะไรขอบคุณมากครับคุณลุง ขอตัวก่อน
นี่มาจากไหน
มาจากกรุงเทพครับคุณลุง
กรุงเทพ
ใช่ผมขออนุญาตไปถ่ายตรงเก้าอี้ตรงนั้นได้ไหม
ได้ได้
เรากำลังจะเข้าไปใกล้ๆที่ที่เป็นเก้าอี้นะครับคุณลุงบอกว่าเคยมีเมียตำรวจมาเห็นคนนั่งอยู่แบบไม่มีขาผมจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆผมเสี่ยงมากเลยเนี่ยไปนี่นะครับทุกคนใกล้ๆก็จะมีธูปอย่างนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมไม่ได้มาลบหลู่นะครับนี่ก็เป็นโซนดูหนังนะครับมีพี่ๆมีคนกลุ่มคนนั่งดูอยู่สามคนไปไปกันแล้วพอได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆคุณลุงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับประมาณนี้ ก็ ไม่เหมือนที่คิดไว้นะ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เราไม่ได้มาแบบ แบบว่าไม่มีคนอยู่เขาก็คือยังมีคนอยู่อยู่ยังมี ยังมีแบบ สิ่งที่ พอให้ได้อุ่นใจนะ ผมไป
ใช้ชีวิตอยู่ประจวบแล้วเหรอ
เออ แล้วเมื่อกี้ไปตรงคือคุณลุงอะเล่าบอกว่า
อย่าเพิ่ง ดีมเติ้ลนัดป่านฟ้องกลับบ้าน
โอเค ก็จบไปแล้วกับการพาไปดูหนังกลางแปลงของประจวบคีรีขันธ์ที่เป็น feel ว่า คนจ้างคุณลุงไปฉายหนังให้ผีดูนะครับเอาเป็นว่า ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดไว้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลบหลู่แต่อย่างใด ใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ที่ผมทำฝากกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่ง jingle bell แล้วก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมผมทุกคลิปแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับนี่ก็คือศาลในตอนเช้านะครับเป็นศาล เรียกว่าศาลเจ้าพ่อว่าโทนนะครับ นี่ขออนุญาตถ่ายนะครับ มีสองศาลนะครับ เนี่ยตอนเช้าก็ บรรยากาศประมาณนี้ไม่น่ากลัวเท่าตอนคืนแต่ตอนคืนก็ไม่ได้น่ากลัวมากเพราะว่ามีคนอยู่ด้วย อันนี้ก็เป็น บรรยากาศหนังกลางแปลงตอนกลางวัน ที่เขายังไม่ได้ฉาย นี่เป็นประมาณนี้ เนี่ยตอนดึก เมื่อคืนที่เรามา ก็จะมีตรงนี้ ที่ ที่มีเก้าอี้ตั้งอยู่กับร่มกลางอยู่แล้วก็มีธูปอันหนึ่งฉายโต๊ะ วี ไอ พี ให้ดู